ราคาถูกมีรอจำหน่ายท่านอยู่ภายในบริเวณ
ปัญหาต่างๆ ซึ่งสำนักงานสหกรณ์จังหวัดนครนายกกระบวนการสหกรณ์และกลุ่มเกษตรกรนำสินค้าอุปโภคบริโภคมา
งานโครงการถูกทั้งแผ่นดิน สินค้าสหกรณ์ราคายุติธรรม ในชุมชนในเขตเทศบาล ชาวจังหวัดนครนี้กราบขอขอบคุณครับ ทุกตำบลทุกหมู่บ้านนะครับ
นะครับผมในนามของกระบวนการสหกรณ์จังหวัดนครนายกของกระบวนการสหกรณ์ที่นำมาจำหน่ายนะครับ สินค้าระบาดเงาะสิบสาม สามกิโล แปดขีดตัวละสองกิโลครึ่งยังมีนะครับปลาทับทิมปลานิลโลละเจ็ดสิบบาทเจ็ดสิบบาทปลาทับทิมกิโลกรัมละแปดสิบบาทนะครับนอกจากนั้นยังมีข้าวสารข้าวหอมมะลิข้าวเหลืองอ่อนนะครับ จากกระบวนการกิโลมาตรฐานมั่นใจได้เงาะจากสหกรณ์การเกษตรมะขามจังหวัดจันทบุรีมังคุดจากสหกรณ์การ